อันยองยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับ quest นะคะ ระดับตำนานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีการเปิดนะคะ ไม่ได้เปิดหรอกก็เปิดก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเก็บแต้มได้แค่วันนี้นะคะ นั่นก็คือแสงนวลเคล้าจันทร์ตอนที่2นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่า quest ให้ทำอะไรนะคะ quest บอกว่าผ่าน6สัมผัส รื่นเริง7เทพเซียนนะคะกลิ่นหอมจาก8ทิศไปถึง9สวรรค์ชั้นฟ้า10เปรมปิดานะคะโอ้โหสับนะคะ ไปที่ภัตตาคารเวมินนะคะ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้นะคะ คุณและไพมอนไปหากับเชียงหลิงที่ภัตตาคารโอเค ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันได้เลยนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นใน quest นี้บ้างโอเค ไปกันเลยค่ะ
향릉, 우리 왔어.
เชียงหลิงพวกเรามาแล้วนะ
여행자, 페이몬, 들었어?
นักเดินทางไพมอน
나 요리왕 대항 전 예 선에서 통과했어.
พวกเธอได้ข่าวไหม ฉันผ่านรอบคัดเลือกของการแข่งขันเชฟยอดฝีมือแล้วนะ
우와, 정말 잘 됐다.
โอ้จริงเหรอเนี่ย เธอสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
<laughs> 대충 뚝딱 했는데 통과했지 뭐야.
ฉันก็แค่โชว์ฝีมือนิดๆหน่อยๆก็ผ่านละ
참, 괜한 이 길수록 고개를 숙이는 거 랬 지.
แต่แชมป์ตัวจริงก็ต้องไม่ยึดติดกับตำแหน่งเดิม
오 늘도 너 희한테 부 탁할 게 있어.
วันนี้ฉัน มีเรื่องที่อยากจะรบกวนพวกเธอหน่อยนะรบกวนอีกแล้วหรอ
요리 좀 만들어봤는데 모두 에게 시식을 부탁해서 의견을 취합 해보려 고.
ฉันซ้อมทำอาหาร บางอย่างไว้ และอยากให้ทุกคน
여행자, 한번 먹어볼래?
ชิมแล้วก็ช่วยกันติชมหน่อยนะนักเดินทางลองชิมสักคำไหมอุ๊ยทำยังดีล่ะเราดันกินข้าวกิมก่อนแล้วนะ
아,
ใช่ใช่
참,
อีกอย่างเรา
그리 고
กินอาหารที่เธอทำอยู่บ่อยๆ
우리 는 네가 한 요리를 자주 먹어 서 객관 적이지 않을 수도 있어.
อาจจะให้ความเห็นที่ไม่เป็นกลางเท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีลองไปถามหลายๆคนดูจะดีกว่านะคะ
그러니 까 만약을 위 해 다른 사람한 테 부탁하는 게 좋을 것 같아.
ไปผจญภัยอีกแล้วเหรอคะ
좋은 생각이야. 어디 보자.
โอ้ไอเดียแจ่มเลยฉันว่านะ
첫 시식 상대로는
คนแรกที่อยากจะให้ลองจิ้ม
북두 언니가 좋을 것 같 아.
ก็คือพี่ป่วยโตยังไงล่ะ
북두가 믿음직스럽긴 하 지.
ป่วยโตก็เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้อยู่แล้วนะงั้นรีบไปหาเธอกันเถอะ
어서 만나 러 가보 자. 지금쯤이면 아마 항구에 있을 거 야.
ตอนนี้พี่ป่วยโตน่าจะอยู่ที่ท่าเรือ
가서 음식 좀 담아올게. 항구로 가보 자.
เรารีบเอาอาหารใส่กล่องแล้วไปที่ท่าเรือกันเถอะ
아, 찾았다. 북두 랑 신염이 같이 있 네.
อุ๊ยเจอแล้วพี่ป่วยโต อยู่กับชินหยางด้วย
북두 언니, 그리고 신염,
อุ๊ยพี่ป่วยโตอุ๊ยชินหยางรบกวนเธอหรือเปล่าอุ๊ยชิงหลางมีบทแล้ว
내가 방해한 거 아 니지? 향릉? 잘 왔어.
เชี
마침 네 얘기 중이었거 든.
ยงหลิงมาได้จังหวะเลยเราเพิ่งพูดถึงเธอพอดีเลย
북두 언니가 시간 있으면 배 에 가서 같 이 놀지.
เพื่อเปเตอร์บอกว่า
형 제들이 우릴 보고 싶어 한다더라.
ไว้ถ้าเธอสองคนมีเวลาให้ขึ้นเรือไปด้วยกันพวกพี่ๆน้องๆบนเรือเขาคิดถึงเรามากน่ะ หุยมีแนะนำด้วยหรอเป็นครั้งแรกที่เขามาสินะ เชียงหลิงเมโลดี้อันร้อนแรงเชียงหลิงเป็นนักดนตรี rock and roll ของท่าเรือหลี่เย่เธอได้ใช้ดนตรีของเธอต่อต้าน คติ บทเพลงของเธอได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม เพลงของเธอก็เป็นเหมือนกับตัวของเธอเอง ทั้งที่กล้าหาญ มั่นใจและภาคภูมิใจ ทุกครั้งที่เธอยืนอยู่บนเวทีที่สร้างขึ้นมาเอง ก็จะมีแฟนคลับของเธอที่ได้ยินข่าวมาร่วมร้องเพลง rock and roll ไปด้วยกับเธอ ถ้าเห็นแสงประกายไฟปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงเพลงในท่าเรือหลี่เย่ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ชินหยางกำลังเปิดคอนเสิร์ตอยู่อย่าพลาดเชียวล่ะ อุ๊ย มีแนะนำคอนเสิร์ตด้วยนะคะทุกคน
<laughs> 너희 정말 사이가 좋구 나.
อุ๊ยพวกเธอสนิทกันดีจัง
맞아. 북두 언이랑 신 염은 우리 단골이거 든.
ใช่แล้วพี่ไปโตกับชินหยางก็คือลูกค้าประจำของเราน่ะ
난 가 끔 북 두언니네 배에서 요리를 하기도 해.
บางครั้งฉันก็ไปช่วย
요즘에는 신염도 배 에서 연주한다고 하 던데.
ทำอาหารบนเรือของพี่ ปวยโตแล้วก็ชินหยาง เห็นบอกว่าทำการแสดงบนเรือเร็วๆนี้ด้วย
좋은 음악은 같이 나눠야지.
ดนตรีเพราะๆก็ต้องแบ่งปันกับทุกคนสิ
너희도 시간 있으면 같이 놀 자.
ถ้าพวกเธอมีเวลาก็มาสนุกด้วยกันนะ
참, 나 이번 요리왕 대 항전 에서 결승에 올 랐어.
จริงสิ รอบ ชิงชนะเลิศของการแข่งขันเชฟยอดฝีมือในคราวนี้
방금 결승전 에 내놓을 요리 좀 만들어 봤는 데 시식해보고 의견 좀 줄래?
อ๋อ ในคราวที่แล้วนะ เมื่อกี้ฉันได้ทำอาหารที่จะทำเข้าร่วมบางอย่าง ก็เลยอยากให้พวกเธอช่วยชิมแล้วก็ช่วยติชมหน่อยนะ
좋아. 술이 잘 들어가겠 군.
โอ้ ได้สิถือว่าเป็นกับแก้มไปเลย
나도 마침 배고팠 는데
กำลังหิวพอดีเลย
빨리 먹어 보자.
รีบเอามาให้ฉันชิมเลย ชิมอาหารเรียบร้อยนะคะ
우와,
โอ
연 꽃 닭수육 정말 맛있 다.
้ ชิคเก้นฟูหยาง นี่อร่อยจัง
이렇게 맛있는 음 식과 술 을 마 시다니
ได้กินอาหารชั้นดีแบบนี้
나는 참 복이 많 아.
กับ เป็นกับแก้มช่างโชคดีจริงๆ
아, 저 사람 들
เธอรู้สึกไหมว่าพวกเขาเป็นคนที่สดใสร่าเริงดีจัง
너무 쾌 활한 것 같지 않아?
ถ้าจะหาเพื่อนก็ต้องแบบนี้แหละ
근데 이 연꽃 닭수육, 해 멀 채,
แต่ถ้าอาหาร 3 อย่างตรง
수 정새우 딤섬은
นี้ทั้งอันนี้นะคะชิคเก้น
전체적으 로 너무 산 뜻한 맛이야.
ฟูหยาง แล้วก็ Come and Get It และคิดสั้น ทีนี้มีรสชาติที่ต่างสดชื่นมากเลยนะ ฮะ
이 요리들 이
ใช้คำว่าสดชื่นบรรยายถึงอาหาร3อย่าง
산뜻하다고?
นี้ได้ด้วยหรอ
사실 우리 같은 배타 원들은 선택의 폭이 좁 아.
คนที่ใช้ชีวิต ส่วนใหญ่บนทะเลอย่างเราไม่มีตัวเลือกมากนักหรอก
평 소 항해 를 해서 멀 리 나 가면 식량도 아껴 먹어야 지.
ถ้าเดินเรือไกล ก็ยิ่งต้องแบ่งอาหารและประหยัดกันกิน
그래서 육지에 도착하면
ดังนั้น
진하고 기 름진 음식이 먹고 싶 어.
พอกลับขึ้นฝั่งที่ใดก็อยากจะกินอาหารรสชาติเข้มข้นถึงใจที่เผ็ด ที่ผัดด้วยน้ำมันร้อนๆน่ะ
은광의 입맛은 완 전히 반대구 나.
รสชาติที่กัปตันเป่ยโตกับคุณหนิงกวางชอบต่างกันลิบลับเลยนะ
맞아.
ใช่แล้ว
북두씨 입맛은 나랑 향릉과 비슷 해.
รสชาติที่พี่เป่ยโตชอบค่อนข้างจะเหมือนกับของฉันแล้วก็เชียงหลิง
은광?
หนิงกวางอย่าพูดถึงชื่อผู้หญิงคนนั้นเลยฮะ
그 여자 말은 하 지도 마. 아,
อะไรอีกแล้ว
나랑 그 여자는 입 맛이 너 무 달라서 같 이 밥을 먹을 수도 없어.
รสชาติที่ฉันชอบน่ะ ต่างกับเธอลิบลับเลยโทกิน คงกินข้าวด้วยกันไม่ได้
저 번에 같이 얘기할 땐 사이 좋아 보이 던데?
แต่คราวก่อนตอนที่เห็นพวกคุณคุยกันก็รู้สึกว่าไปด้วยกันได้นี่นา
힘이 비등비등한 것도 그렇게 보이는 이유겠 지.
พวกเราแฟร์ๆกันน่ะถึงแม้ว่าฉันจะเอียมเต็มทีกับ
그 여 자의 배추탕에 대 해선 할 말이 없지만.
ผักกาดขาวในน้ำซุปของเธอก็เถอะ
알죠, 알 죠.
ฉันเข้าใจผักกาดขาวในน้ำซุปน่ะ
배추탕이 고 급 음식이 고 예 쁘긴 하지 만 맛은 심심 하잖아 요.
ก็อาจจะดูดีแต่รสชาติก็ไม่ได้เรื่องจริงๆ
입에 넣었을 때 폭 탄처럼 팡팡 터지는 맛이 없다고 요.
ไม่เหมือนอาหารบางอย่าง ที่พอกินแล้วแทบจะระเบิดในปากเลย
신염, 너도 이 음식 들이 담 백한 것 같아?
ชินหยางเธอรู้สึกอาหารว่าพวกนี้มัน ก็จืดเหมือนกันเลย
담백하다기보 단
ถ้าจะบอกว่าจืดฉันว่ามันดูเหมือนจะขาดอะไรบางอย่างไปนะ
리듬 이 조금 부족 한 것 같아.
จังหวะอะไรบางอย่างไป
맞아. 맛있긴 맛있 는데
ใช่แล้วอาหารพวกนี้ยอดเยี่ยมมาก
대회 에 내놓 기엔 기 백이 약 간 부족 해.
แต่ถ้าเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็บางทีก็อาจจะยังปังไม่พอ
리듬? 기백?
จังหวะเหรอความปัง
요리에도 그런 게 필요 해?
ทำอาหารก็ต้องมีเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ
리듬,
จังหวะ
기백.
ความปัง
리듬은 말이 지.
พูดถึงจังหวะชิงหลิงน่าจะเข้าใจแต่ฉันก็รู้เฉพาะเรื่องดนตรี
향 능은 이해했 을 거 야. 그래 도 난 음악 만 잘하는 거 라 요리랑은 거리 가 머니 까
เรื่องอาหารน่ะก็ไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆ
내 의 견은 그냥 걸러들 어.
คำแนะนำของฉันเธอก็ควรฟังไปงั้นๆก็แล้วกัน
아 니야, 아니야.
อันเนี้
신염이랑 북두 언니가 말한 게 맞 아.
ย ไม่ที่ชินหยางกับพี่เป่ยโตบอกน่ะใช้ได้เลยล่ะ
리 듬, 기 백. 맞아, 그거 야.
จังหวะกับความปังใช่แล้วเอาอย่างนี้ละกัน
나도 요리하면서 새로운 조합이긴 하지 만 결정 적인 뭔가가 부 족하다고 생각했 거 든.
ตอนที่ลงมือ ทำก็คิดอยู่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นวัตถุดิบใหม่ทั้งหมด
회심 의 한 방이 부족한 그런 느 낌 말이야.
แต่ก็เหมือนว่าขาดอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนกับน็อตตัวสุดท้ายไป
우와, 뭔가 깨 달은 게 있나 봐.
ดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว
근데 요리랑 음악에
ว่าแต่การทำอาหารกับดนตรีนี่มีจุดที่เข้ากันได้ด้วยหรอ
정 말 공 통점이 있 어?
ก็เหมือนกับที่ฉันกับไพมอนเข้ากันได้ยังไงล่ะ
아, 무슨 말 인지 하나도 모르겠 어.
อ๋อไม่เห็นจะเข้าใจเลยแต่ฉันรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกรังแกเลย
나 놀 리는 거 지? 좋아. 어떻게 개선해야 할지 알 겠어.
เอาล่ะ ฉันมีแนวทางในการปรับปรุงแล้ว
오, 순조 로운걸?
อ๋อ ดูท่าทางจะไปได้ดีแฮะ
걱정 말고 마음껏 해 봐.
ไม่ต้องกังวลหรอกแล้วทำมันให้ดีที่สุด
넌 잘 하니까 틀림 없이 1 등 할 거야.
เธอนายเก่งสักขนาดนี้
리월 항에 너보다 뛰어 난 요리사는 없잖아.
ต้องชนะแน่ๆ ในหลี่เย่น่ะไม่มีเชฟคนไหนเจ๋งเท่าเธอนะว่าไหมพี่เป่ยโต
그렇 죠, 북두 언 니?
어찌됐든 향릉은 내가 제일 좋아하 는 요리 사잖 아.
ไม่ว่ายังไงเชียงหลิงก็คือเชฟที่ฉันมองว่า
이 북 두가 마 음에 들어하는 사람 은 이 세상에 몇 없 다고.
ดีที่สุดคนที่ฉันถูกใจในโลก นี้มีแค่ไม่กี่คนหรอกนะ
<laughs> 힘낼게. 다들 고 마워.
<laughs> ฉันจะทำให้เต็มที่ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
그럼 어서 가봐.나 랑 신염 은 배로 가 볼게.
งั้นเธอก็ไปเตรียมตัวเถอะฉันกับชินหยางจะไปล่องเรือกันสักรอบน่ะ
향릉,
เจียงหลิงเพราะเขาชอบรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้น
방금 그 둘은 입 맛이 좀 센 편 같 은데 괜 찮겠어?
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
싱거 게 먹 는 사람한테 도 물어보 는 거 어 때?
ลองถามความคิดเห็นของคนที่ชอบรสชาติอ่อนกว่านี้ดีไหม
그러게,국도 언 니는 기름 진 볶음 요리를 좋아하 고 신우는 매운 걸 좋아 하니.
ก็จริงนะ พี่เป่ยโตนะชอบอาหารที่ผัดด้วยน้ำมันร้อนๆ ส่วนชิงหยางก็กินเผ็ดเก่งมาก
그래, 좀 더 탐문해보는 게 좋겠 어.
ลองไปถามคนอื่นๆดีกว่า
담백 하게 먹는 사람이 라.
คนที่ชอบอาหารรสอ่อนๆหรอนักเดินทางเธอมีใครแนะนำไหม
여행자 추천할 사람 있어?
ฉันก็นึกออกอยู่คนนึงนะ
누 구 누구?
ใครหรอใครหรอใครหรอ ก็คนที่เธอก็รู้ว่าใคร อามอนเต้าหู้
맞 다!그 사 람 말이지?
จริงด้วย คนคนนั้นนั่นเอง
그럼 또 망석액전에 가봐 야겠 네.
เราจะไปที่เวนชูอินกันอีกแล้วหรอ
뭐야, 누군데?
ฮะ อะไรอะไรอะไรใครหรอโอ้ไม่เคยเห็นหรอเชียงหลิง
네가 저번에 만날 뻔했 던 사람이 야.
คนที่ เธอเกียบจะได้เจอเขาก่อนไง ไม่ต้องไปที่เวนชูอินหรอก
응?
ฮะ
아, 생각났 어.
นึกออกแล้วเหมือนเขาจะเคยบอกว่า
이름 만 부르 면 와준다고 했었 지?
ขอแค่ตะโกนเรียกชื่อเขาเขาก็จะมาทันที อุ้ยจริงหรอ
아, 근데
แต่ตะโกนเรียกชื่อนี่เขาจะได้ยินจริงหรอ
정말 이 름을 부르 면 들 릴까?
ไม่งั้น
아니면 조용한 곳에 가서 불러 보자.
เราหาที่เงียบๆแล้วลองดูดีไหม
<laughs> 좋 았어.
เอาล่ะ เราสามคน
그 럼 셋이 돌아가 면서 불 러 보자.
ผลัดกันตะโกนนะ อันนี้เงียบๆหรอ
어? 나 도?
ฮะ ฉันด้วยหรอ
내가 먼저 한다.
งั้นฉันเริ่มก่อนนะ
응. 소!
อะไรวะเซียวอ๋อชื่อโชว์เหรอเกาหลี มาปะ
아무 반응도 없는데?
ไม่เห็นมีเสียงตอบรับอะไรเลย
다시 한번 불러볼게.
งั้นก็ลองดูอีกทีนะ
소!
เซียว
으이, 설마
แปลกจัง
안 오려는 건가?
เขาคงไม่มาหรอกมั้ง
그러니까 정 말 대단한 사람이 너희가 부르 면 바로 온다고 약속 했다는 거 지?
สรุปก็คือมีคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งที่เคยรับปากกับพวกเธอว่า ขอแค่เรียกชื่อก็มาทันทีงั้นหรอ
아마
เอ๊ดูเหมือนว่า
우리가 아니 고 우리 중 한 사람이랑 만 약속 한 건가 봐.
จะไม่ได้สัญญากับพวกเราแต่ก็เป็นหนึ่งในพวกเรานะ สัญญากับฉันไว้
그렇구나.
อย่างนี้นี่เอง
그럼 네 가 불러봐.
งั้นเธอก็ลองดูสิไพมอนนี่จริงๆเลย
페이몬도 참 나 서는 거 좋아 한다 니까.
เธอชอบมาป่วนอยู่เลยอ้าว
으이, 그래.
<laughs> ก็ได้ไม่ขัดขวางความรักก้าวหอมคอย จะได้ยินเสี่ยวอาเธอร์ไหมเนี่ย เสี่ยวอยู่ไหมอีวะเรื่องอะไร
무슨 일이야?
อุ๊ย มาเลยเหรอ
우와!
ว้าว
진짜 왔어!
อุ๊ย มาจริงๆด้วย มาเร็วจัง
내 이름을 부른 거
ก็เรียกชื่อฉันนี่ใช่ไหม โห ไม่คิดเลยว่าคุณจะมาจริงๆ
약 속했으니
เรื่องที่รับปาก
당 연히 와야 지.
เธอไว้ ฉันต้องทำให้ได้อยู่แล้ว
눈 깜짝할 사이에 오다 니
ปรากฏตัวได้พริบตา
역시 선인이야.
สมกับแล้วที่เป็นเซียน
선인이셨군요.
เซียนงั้นหรอ
성함이 소 맞죠?
ว้าว คุณชื่อเสี่ยวใช่ไหมสวัสดีค่ะเหยียนยางซิโย
안녕하 세요. 제가 여행자한테 불러달라고 부탁했 어요. 저는
คือฉันขอให้นักเดินทางช่วยเลือกคุณมาเองน่ะ
요리사 향릉이 라고 해요.
ฉันเป็นเชียร์ที่ชื่อเชียงหลิง อุ้ยคุณว่าน่ารักจัง
제가 이번 요리왕 대 항전 결승에 진출 하게 돼 서 시합 전 여러 식객분들께 시식을 부탁드리고 있어요.
ฉันผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของเชฟยอดฝีมือในคราวนี้น่ะ ฉันก็เลยซ้ อมทำอาหารบางอย่างก่อน การทำแข่งขันแล้วอยากให้ลูกค้าที่ชอบอาหารหลายๆรสชาติได้ลองชิม
식객,
ก็ถือว่า
나도
ฉันก็ถือว่าเป็นลูกค้าด้วยงั้น
포함되
네,
หรือ
손님은 음식을 담 백하 게 드시 는 편이라고 들 었어요.
นักเดินทางบอกว่า คุณชอบกินอาหารรสชาติอ่อนๆซึ่งเป็น
마침 제가 찾던 분이고요.
คนแบบที่ฉันต้องการพอดีถ้าคุณไม่ว่าอะไรก็ช่วยชิมอาหารที่ฉันทำแล้วติชมหน่อยจะได้ไหม
괜찮으 시다 면 제 요리 를 드시고 의견 좀 주실 수 있을까 요?
อุ๊ย ช่วยเฉินหลิงหน่อยเถิดนะ
네 부탁이라면
ในเมื่อเธอขอร้อง
알 겠어.
งั้นก็ได้ อุ๊ย
다행이에요.
เยี่ยมไปเลย เชิญลองชิมอาหารที่เชียงหลิงทำนะคะ ตาบุกโรย
어때? 먹을 수 있겠어?
เป็นไงบ้างพอกินได้ไหม
무리하 지는 마.
อย่าฝืนตัวเองนะ
꽤 맛있네.
รสชาติก็ไม่เลวเลย
와,
ฮะ
진짜요?
จริงจ้า
우와,
อ๋อไม่อยากจะเชื่อเลย
선희 님께서 제 요리를 칭찬해 주시다 니
ท่านเซียนชมว่าอาหารที่ฉันทำอร่อยเหรอเนี่ย
아 버지가 알 면 감 독 해서 우실 거예 요.
ถ้าพ่อรู้จะต้องดีใจน้ำตาไหลแน่
넌 이 길을 잘 걸어왔 구나.
เธอมีพรสวรรค์ในด้านนี้นะ
널 보니 그 요리사 가 생각 나.
ทำให้ฉันนึกถึงเชฟคนหนึ่งขึ้นมา
그 사람도
คนคนนั้นสามารถทำอาหารชั้นดีที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณเหมือนกับเธอนี่แหละ
마음을 든 든하게 해 주는 좋은 요 리를 만들 었는데 너 도 그렇 군.
พวกเธอน่ะถือว่าเป็นเชฟมือทองเลย
모두 고수 야.
소가 지금 말하는 사 람
คนที่เขาว่า
언소가 아닐까?
เธอว่าคนที่เสี่ยวพูดถึงก็หมายถึง อะไรนะเย็นเชียวหรือเปล่าฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นนะเชฟ
굳이 의견을 말하자 면
พ่อเชฟเหรอ ถ้าจะให้พูดแล้วก็รสชาติของเครื่องเคียงทั้งสองอย่างนี้
두 곁들 임 요리 모두 나한테 좀 강하긴 해. 조금 만 개선해 도
อาจจะรสจัดไปถ้าปรับสักหน่อยก็น่าจะลงตัว
엄청날 거 야. 개인적인 의견이니 너무 맘에 둘 것 없 어.
นี่ก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของฉันนะ
참고 여부는 모두 네 몫 이지.
อย่าใส่ใจนักเลย ส่วนจะลองทำไหมก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้วล่ะ
네네, 곁들임 요 리 명심할게 요.
เด้ เคียงเคียงชินะ ขอจดก่อนนะ
감사해요, 선희님.
อุ๊ยคำซ้ำ
반가웠어요.
ขอบคุณมากเลยนะคะท่านเซียน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
그 럼 나 먼저 갈게.
งั้นฉันก็ขอตัวกลับก่อนนะ อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะครับ
또 보자.
แล้วเจอกันใหม่ อุ๊ยหายตัวอย่างนี้เลยเหรอ
진 짜 올 줄 몰랐 어.
อุ๊ยคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาจริงๆ
지금 다시 부르면 소 가 또 올까?
เธอว่า ถ้าเราเรียกเขาตัวนี้เขาจะปรากฏตัวไหม ไพมอนไม่เอาไหน
응, 농담이야.
ก็แค่เราเล่นหรอกไหน เอ้า กูมาร้องไห้ทำไมอ่ะ
여행자 페이몬!두 번이나 시식받았 더니 감 좀 잡은 것 같아.
นักเดินทาง ไพมอน หลังจากที่ลองชิมทั้งสองรอบฉันพอจะมีไอเดียแล้วล่ะ
<laughs> 잘 됐네. 세 명한테 물어보길 잘했 어.
งั้นก็ดีเลยล่ะงั้นเราก็ที่เราถามความคิดเห็นจากทั้ง3คนนี้
생각난 김에 가서 몇 번 더 만 들어 볼 게.
ฉันขอตัวไปลองทำอาหารก่อนนะ
고마워.
จะถือโอกาสนี้ตอนที่กำลังมีแรงบันดาลใจขอบคุณพวกเธอมาก
맞다!결승전 은 옥경대에서 개최되 니까 잊 지 말고 꼭 와.
จริงสิ รับชิงชนะเลิศจัดที่อันนี้นะอย่าลืมมาดูกันด้วยนะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปนะคะ เพราะ quest มันไม่จบยังไงล่ะ
응, 너도 힘내.
งั้นก็สู้ๆนะ ขอให้สำเร็จนะจ๊ะ
<laughs> 기필코!
แน่นอนอยู่แล้ว
리와의 요리왕 대항 전 결승에 오신 여 러분 환 영합 니다.
อุ้ยเหยียนเฟยก็มาหลอกมากันหมดเลย
저 는 이번 조직위원회 의 초대를 받아 대회의 점 증인 겸 사회자를 맡게 된 연비 입니다.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ของการแข่งขันเชฟยอดฝีมือแห่งหลี่เย่ในครั้งนี้และตัวฉันเหยินเฟยได้รับมอบหมายจากคณะผู้จัดการให้รับหน้าที่เป็นผู้รับรองคำตัดสินและพิธีกรในวันนี้ค่ะ
연비야!
อุ๊ยเหยินเฟยนี่นา
연비도 오 다니!
เธอก็มาด้วยหรอ
이번 요리왕 대항전은 리월 칠 성이 주최 하고 여러 기 관이 주 관하며 예선과 결 승 두 단계로 나 눠 진행 됩니다.
การแข่งขัน เชฟยอดฝีมือแห่งหลี่เย่ในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยความร่วมมือของ 7 ดาราและองค์กรอื่นๆ ซึ่งการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นรอบ ได้แก่รอบคัดเลือกและก็รอบ ชิงชนะเลิศ
리월 각 지역 에서 온 참 가자들이
ผู้เข้าแข่งขันจากทั่วทั้งหลี่เย่
먼저 예 선을 통해 기 량을 발 휘했고
จะเข้าสู่รอบคัดเลือกก่อนโดยทุกคนจะต้องโชว์ฝีมือความสามารถ
최종적으 로 두 명의 최강 자가 금일 결승전에 진출하게 되 었습니 다.
ของตัวเองออกมาและผู้เข้าแข่งขันที่มีฝีมือดีที่สุด 2 คนสุดท้ายจะได้เข้าสู่รอบชิงในวันนี้
잠시 후 바로 이 곳 여러분 앞에 서 결승 전이 시작 됩니다.
และอีกสักครู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นต่อหน้าทุกคนที่นี่
저는 공증인으로 서 조직위 원회와
ในฐานะ ผู้รับรองคำตัดสิน
리월의 모 든 사람을 대표하 여 이번 결승 전의 공정 성을 보장합 니다.
ฉันขอเป็นตัวแทนของคณะผู้จัดงาน และชาวหลี่เย่ทุกคนเพื่อยืนยันถึงความเป็นธรรมของนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้
다음은 이번 대회의 심사위원 을 소 개하겠습 니다.
ต่อไปขอแนะนำคณะกรรมการของเรา
심사위원 은 장내 심사위 원 과 장외 심사위 원으로 나뉘며 장 내 심사 위원 은 총 3분 입니다.
โดยคณะกรรมการของเราจะแบ่งออกเป็นคณะกรรมการที่อยู่บนเวที การแข่งขันและคณะกรรมการที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งคณะกรรมการที่อยู่บนเวทีจะมีทั้งหมด3ท่าน ได้แก่
참관 은광님,
คุณหนิงกวางค่ะ
옥형 각청님,
คุณ เคอชิงค่ะ
그리고 원로 미식가 천추님.
และคุณลุง จุดยอดนักชิมค่ะ
이 세 분 외에 조직 위원 회에서 선 정한 현장 관람객 10 분이 참 가자 의 요리를 시식하 고 투표 하게 됩 니 다.
นอกจากนี้ทั้ง 3 ท่านแล้ว ทางคณะกรรมการจะคัดเลือกผู้ชมที่อยู่ในสถานที่จัดงาน 10 ท่าน ให้มาชิมอาหารที่ผู้แข่งขันได้ทำและทำการโหวตค่ะ
즉, 장 내 외 총 13분 의 심사 위원 께서
นั่นก็คือเราจะมีคณะกรรมการจากทั้งบน
각각 2명의 참가자 에 게 유효표 13장을 투표한 후
และล่างเวทีทั้งหมด 13 ท่านด้วยกัน ซึ่งการโหวตทั้ง 13 ใบของคณะกรรมการ
득 표수가 많 은 참가 자 가 우승을 거머쥐게 되 는 거죠.
จะถูกแบ่ง โหวตให้กับผู้แข่งขันทั้ง2ท่านที่ คณะกรรมการชื่นชอบและคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ค่ะ
우와, 그럴 듯한 걸.
โอ้ ฟังดูดีมากเลยตบมือด้วย
다음은 모두가 기 다리신 참가자 입장 순서입니 다.
และตอน นี้ได้เวลาที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านจะเข้าสู่การประลองแล้ว
두 분 어 서 오세요.
ขอเชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ
왼쪽 참가자는 적화주 최우수 참가자 로 꼽 힌
ทางด้านซ้ายมือคือผู้เข้าแข่งขันแห่ง
칼끝 에 풍 기는 향기, 주 방의 쾌 가잡개
เชฟผู้กล้าที่รังสรรค์อาหารอันหอมกรุ่น
언서 님입니 다.
ด้วยเงามืดที่ รัวอย่างรวดเร็วนะคะ คุณเย็นเชียวค่ะ
모두 안녕하 세요.
โอ้ อันยองฮาเซียสวัสดีทุกท่านครับ
언서도 결승전에 올라왔네.
ว้าว แห่งเซียวรอบ
근데 무슨 일이지?
เข้ารอบ
잔뜩 긴장한 것 같 아.
ชิงชนะเลิศด้วยหรอเนี่ย แต่ทำไมเขาถึงดูตื่นเต้นจังก็งานใหญ่ซะขนาดนี้
언서, 솜씨를 보여 줘.
เย็นเชียวโชว์ฝีมือให้สุดยอดเลยนะทุกคนที่โรงแรม
너 는 사장 님과 지배인의 자랑이잖 아.
ภูมิใจในตัวคุณมาก อ้าว ไม่เชื่อเชียงหลิงแล้วหรอ อ้าวโอ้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 
오른쪽 참가자는 리월한 최고의 실력 자로 꼽힌
และทางด้านขวาของฉัน ก็คือผู้เข้าแข่งขันมากฝีมือแห่งหลี่เย่
비 처럼 빠른 불 실력파 주 방소녀
ร้อนแรงดั่งสายฝนที่สัดสาบเชฟ
혁 명님입니 다.
สาวมือทอง ชิงหลิงค่ะ
그리고 그녀의 신 비한 조 수
รวมถึงผู้ช่วยลึกลับของเธอที่ไม่รู้ว่าคือใครกันด้วย
이름 모 를 생 물.
누룽 지야.
ก็กูบ้านั่นเอง
안녕하세요.열 심히 해볼게 요.
อันยองเซโย สวัสดีอุ้ยน่ารัก สวัสดีค่ะทุกคน ฉันก็จะซื้อให้เต็มที่นะคะ
두 참가자는 저를 따라 선서해 주시기 바랍니 다.
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านโปรดกล่าวคำปฏิญาณตามฉัน
이 번 요 리왕 대 항 전 결 승 참가자로 서
ในฐานะผู้เข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
공 정한 시합 을 위 해 최 선을 다할 것을 선서합 니다.
การแข่งขันเชฟยอดฝีมือในครั้งนี้ฉันจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้การแข่งขันนั้นเป็นไปอย่างยุติธรรม
이번 요리왕 대항전 결승 참가자로 서
ในฐานะผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศ
공정한 시합을 위해 최선을 다 할 것 을 선서 합니 다.
ของการแข่งขันเชฟยอดฝีมือในครั้งนี้ฉันจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้การแข่งขันนี้เป็นไปอย่างยุติธรรม
이번 요리왕 대 항전 결승 참가자 로서
ในฐานะผู้เข้า รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขัน
공 정한 시합을 위해 최 선을 다할 것을 선서합니다.
เชฟยอดฝีมือในครั้งนี้ ฉันจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้การแข่งขันนี้เป็นไปอย่างยุติธรรม
그럼 저도 공정과 공 평의 원칙 에 따라 이번 대회의 결승전을 지켜보 겠습니 다.
และฉันจะทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้อย่างเปิดเผย และดำเนินไปด้วยหลักการของความเป็นธรรมค่ะ
다음은 심사위원 은광 님께 서 이번 결승전 주제 를 발표 하시겠습 니다.
ต่อไปก็ขอเชิญคุณหญิงกวาง ประกาศธีมหลักในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ
요리왕 대항전에 오신 여러분들 께
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
감사의 인 사를 올 립니다.
ที่อุตส่าห์มาชมนัดชิงชนะเลิศ
저 는
ของการแข่งขันเชฟยอดฝีมือณที่แห่งนี้ฉันหนิงกวาง
참관 은광 입니다. 주최 측을 대표해 발표할 이 번 결승 전의 핵심 언은
ในฐานะ ในนามของกรรมการผู้จัดงานและ
산의 조화입 니다.
ประกาศธีมหลักในการแข่งขันทำอาหารในครั้งนี้นั่นก็คือแผ่นดินและแผ่นน้ำและผืนน้ำสายน้ำขุนเขาและอาหารเลิศรส
음식 과 강산, 산의 조화 라. 이 번 추걸대 주제 랑 잘 어울리 네.
แผ่นดินและผืนน้ำ อุ๊ยเข้ากับธีมเทศกาลมูนเชนในปีนี้มากๆเลยนะ
땅도 있고 물도 있 고,
มีทั้งแผ่นดินแล้วก็สายน้ำ
엄청 심오한 걸.
ลึกซึ้งมากเลย
규칙은 간단합니다.
กติกานั้นง่ายมาก
승 자가 요리왕이 되죠.
ผู้ชนะจะได้เป็นเชฟ
요 리로 심사위 원과 현장 모 든 사람의 마음을 사로잡 아보세요.
สุดยอดเชฟโดย คณะกรรมการสามารถโหวตให้กับอาหารที่ชื่นชอบและผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้ฝีมือของตัวเองเพื่อเอาชนะใจทุกคนที่นี่
두 분의 활약을
ฉันจะตั้งใจ
기 대합니다.
รอชมฝีมือของทั้งสองคนนะคะ
이번 결승전의 요리 시간은 1시 간입니 다.
การแข่งขันรอบชิงนี้ มีเวลาการทำอาหาร
두 분은 주 최 측에서 제공한 식 자재로 요리해 주세 요.
1 ชั่วโมงนะคะโดยทั้งสองท่านจะต้องใช้วัตถุดิบ
문 제 없 으시죠?
ต่างๆที่ทางผู้จัดเตรียมไว้ให้ไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมคะไม่มีค่ะ
그 럼 리월 요리왕 대 항전 의
ฉันจะขอประกาศในการแข่งขันเชฟยอดฝีมือแห่งหลี่เย่
결 승 시 작을 선포합니 다!
รอบชิงชนะเลิศเริ่มณบัดนี้ค่ะโอ้ตบมือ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 